อ่ะ ต้องบอกว่าตัวนี้เครื่องยังแน่นๆอยู่เลยนะคะ ไม่หมื่นแปดแต่เครื่องแน่นพร้อมใช้งานมากค่ะ
And I know that it's over. Got the look on your face. It's too hard to explain, but the worst is the pain when you pronounce my name. And you say, Gloria, please
สวัสดีค่ะ เซลแป้งร้านดีเจริญยนต์นะ คะ วันนี้เราอยู่ในช่วงขายสำหรับวันนี้นะคะ
don't cry for me.
แป้งจะพามาชม Honda CB ห้าร้อย เอ็กซ์ เป็นปี สองพันสิบเจ็ดจุดสิบเจ็ด เลขไมล์ หมื่นแปดพัน ราคาขายอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน นะคะสำหรับรุ่นนี้ลูกค้าจะค่อนข้างถามมาเยอะมากๆเลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้นานๆจะมีเข้ามาสักคันหนึ่งจะเป็นที่นิยมในตลาดอยู่แล้วสำหรับลูกค้าที่อยากได้รถแนว touring และราคาไม่เกิน สองแสน คันนี้คุ้มสุดๆค่ะ เดี๋ยวแป้งพามาชมว่าคันนี้จะมีของแต่งอะไรบ้างที่ติดรถมา เรามาเริ่มกันที่ชิวหน้านะคะสำหรับชิวหน้าเนี่ยอันนี้จะเป็นเดิมๆจากโรงงานอยู่แล้วสำหรับโคมไฟหน้าก็ยังสวยใสไม่มีตำหนิไม่มีรอยน้ำเข้าใดๆเลยนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นปากนกเป็นตัวแต่งเสริมขึ้นมานะคะ ส่วนช่วงล่างจะได้โช้ค telescopic นะคะ ส่วนคาลิปเปอร์เบรกจะเป็นของ Nissin นะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะมีการ์ดหม้อน้ำมาให้แล้วเป็นของ เอช ทู ซี นะคะสำหรับตัว crash bar ก็จะมีชุดแต่งมาให้แล้วนะคะ ก็จะมีทั้งตัวกันด้านบนและกันเครื่องด้านล่างนะคะ ไฟสปอตไลท์สองดวง และคันนี้ก็จะได้การ์ดแฮนด์ด้วยนะคะ ก้านเบรกก้านคลัตช์แต่งเป็นสีแดงสามารถปรับระดับได้ ส่วนฝาครอบปั๊มเบรกจะเป็นชุดแต่งของ Speedy นะคะส่วนตัวจับจะเป็นของ เอช ทู ซี นะคะ ก็จะเป็นชุดแต่งมาแล้ว ส่วนตัวเปิดไฟสปอตไลท์ก็จะอยู่ที่มุมซ้ายนะคะสำหรับตัวเครื่องยนต์คันนี้แผนกช่างเราเช็คมาแล้วนะคะ ไม่มีชนหนักหรืออุบัติเหตุ รถทุกคันที่เข้าร้านมาจะมีการ คิว ซี แล้วเปลี่ยนถ่ายของเหลวเช็คระยะให้ใหม่แล้วนะคะ แล้วก็ทางร้านจะมีรับประกันตัวรถและระบบการใช้งานทั้งหมดที่เกี่ยวกับตัวรถเลย ในกรณีที่ลูกค้าออกไปรถมีปัญหาอะไรลูกค้าเข้ามา service ที่ร้านได้ฟรีเลยนะคะสำหรับตัวนี้ก็จะได้ชุดท่อเดิมนะคะ ส่วนยางยางหน้ายางหลังจะเป็นของ m a s s e l l e r ดอกยางยังเต็มๆอยู่เลย สามารถใช้งานได้อีกระยะยาวเลยค่ะ คันนี้ก็จะได้ปี๊บหลังสองใบนะคะ เป็นปี๊บเหล็กนะ สภาพสวยไม่มีตำหนิใดๆเลยนะคะ แล้วก็จะได้ rack หลังมาด้วยสำหรับลูกค้าที่อยากได้ปี๊บบนก็ติดเพิ่มได้เลยนะคะ ส่วนตัวเบาะก็จะเป็นเบาะเดิม สภาพดีไม่มีรอยขีดข่วนหรือรอยขาดใดๆนะคะ ตัวถังสภาพดีไม่มีรอยขีดข่วน เพราะว่าจะมีตัวติดกันรอยไว้ให้แล้ว ส่วนฝาครอบน้ำมันก็มีตัวกันรอยมาแล้ว ยังสภาพสวยเลยค่ะ ส่วนราคาขายของคันนี้นะคะอยู่ที่ หนึ่งแส หกหมื่นเก้าพัน เป็นรถปี สิบเจ็ด ไมล์ หมื่นแปดพัน นะคะ ตัวนี้เราดาวเริ่มต้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อย นะคะ แต่ยังไม่รวมค่าใช้จ่ายอื่นๆ เช่นค่าโอนค่าประกันนะคะ ก็จะขึ้นอยู่ที่เครดิตผู้ซื้ออีกด้วยนะคะสำหรับเรทผ่อน สี่ ปีนะคะ ก็อยู่ประมาณ สามพันสี่ร้อย สามพันสี่ร้อย บาทนะคะ ก็ผ่อนอยู่ในเรทประมาณนี้ไม่เกินนี้แน่นอนนะคะสำหรับเอกสารที่ใช้ในการจัดไฟแนนซ์ส่วนใหญ่ลูกค้าที่เป็นพนักงานประจำก็ใช้สลิปเงินเดือนหรือใบรับรองอย่างใดอย่างหนึ่ง แล้วก็ statement ย้อนหลัง หก เดือนนะคะ ส่วนธุรกิจส่วนตัวอยากให้ลูกค้าโทรปรึกษาเป็นเคสเคสหรือว่าในกรณีขายของออนไลน์อะค่ะ ก็สามารถจัดได้แค่ใช้หน้าเพจ statement แล้วก็บิลที่ลูกค้าสั่งของซื้อของอะค่ะ ก็สามารถจัดไฟแนนซ์ได้แล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวแป้งมาเบิ้ลเครื่องให้ฟังนะคะ ว่าท่อเดิมเครื่องจะแน่นแค่ไหนนะคะ อ่ะ ต้องบอกว่าตัวนี้เครื่องยังแน่นๆอยู่เลยนะคะ ไมล์หมื่นแปดแต่เครื่องแน่นพร้อมใช้งานมากค่ะ สำหรับลูกค้าที่สนใจอยากจะจับจองในรถคันนี้นะคะ ไม่ว่าจะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์นะคะ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นส่วนลดให้นะคะ หากลูกค้าจองภายในเดือนนี้ลดให้ทันที ห้าพัน เลยนะคะ ลูกค้าติดต่อสอบถามเซลล์แป้งนะคะ ตามเบอร์ ศูนย์ หก หก หนึ่ง หก ศูนย์ หนึ่ง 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 เก้า นะคะ หากโทรมาแล้วแป้งรับสายช้าหรืออ่านไลน์ช้านะคะ เดี๋ยวแป้งจะรีบโทรกลับโดยเร็วที่สุดหากเสร็จธุระแล้วนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ แป้งฝากลูกค้ากดไลค์กดแชร์ Facebook ร้านดีเจริญยนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ